อย่าลืมมาชมมวยมันที่สนามมวยเพชรบัญชาครับเรามีมวยเป็นประจำทุกค่ำคืนวันพุธแล้วก็วันเสาร์นะโดยที่วันพุธถ่ายทอดสดผ่านช่องทางของมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับทาง Facebook และก็ YouTube นะฮะ วันเสาร์นี้ถ่ายทอดสดผ่านช่องทางของศึกรวมพลคนสมุยทาง Facebook และก็ YouTube เช่นเดียวกันครับผม
เวลาสามทุ่มตรงนะคะ วันพุธและวันเสาร์ค่ะ ใกล้รุ่งเล็กสอชัยเจริญนี่เป็น นักมวยรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ อายุเพียงแค่ สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ส่วนพันตรีแจ็คกี้ muaythai นี่ อายุมากกว่าถึง สิบสี่ ปีค่ะ แล้วก็เสียเปรียบช่วงชกอยู่ประมาณ ห้า เซนติเมตรค่ะ ทั้งคู่นี่ดูรูปร่างผอมบางนะคะ สูงยาวเข่าดีกันทั้งคู่เลยค่ะ
ก็ใกล้ใกล้รุ่งเล็กมุมแดงดีดีกรีไม่ธรรมดานะฮะเพราะว่าเคยใช้สีเสื้อว่าศิษย์ใกล้รุ่งนะฮะแล้วก็ เป็นมวยเข่าสูงยาวฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ แล้วก็โยนแทงขวางหน้ารู้สึกเป็นมวยซ้ายนั่นเองนะฮะ ใกล้รุ่งนี่เคยไปทั้งศึกรวมพลคนสมุยเคยไปศึกมวยมันสนั่นเมืองศึกเพชรยินดีแล้วก็ศึกมวยมันวันศุกร์ด้วยนะครับแล้วก็อีกมากมายฮะเรียกได้ว่าเป็นนักมวยรุ่นใหม่ที่ผ่านมาหลายเวทีเหมือนกันฮะ
ใช่ค่ะ ทางด้านกระดูก มวยนี่พันตรีแจ็คกี้ muaythai นะคะ
ก็ต้องมาดูนะว่าพันตรีแจ็คกี้ muaythai จะรับมือยังไงนะครับเรียกว่าเป็นมวยที่ผ่านมาหลายเวทีเหมือนกันนะฮะอาจจะเป็นเวทีในมวยภูธรซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งอาจจะหาประวัติค่อนข้างยากนะฮะแต่ว่าผ่านมาถึงห้าสิบไฟก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะมาครับ เรียกว่าก็นักมวยรุ่นอาเจอกับนักมวยรุ่นหลานนั่นเองนะครับประมาณนั้นครับ
ใช่ค่ะ
สามสิบสองเจอกับสิบแปดนะครับ เดินเข้าหาครับ ค่อยๆขยับเข้าหาครับ ขวาครับเจาะไปก่อนครับเอาซ้ายโยนซ้ายไปลำตัว ใกล้รุ่งเล็ก พันตรีค่อยๆขยับเข้าหาครับ เหยียบขวาครับขวาซ้ายครับเอาขวาคืน ซ้ายสูงมาครับใกล้รุ่งเล็ก พันตรีขยับเข้าหา ยังไงครับ เหยียบขวาตามด้วยแข้งซ้ายครับ เข้าสู่ช่วงปลายของยกที่หนึ่งฮะ เหมือนว่าผ่านมาสี่คู่นี้เพิ่งจะมีน็อกคู่หนึ่งนะฮะ ก็ต้องมาดูว่าคู่นี้จะเป็นยังไงครับ เอาหมดยกพักกันแป๊บหนึ่งฮะ เรียกได้ว่า มวยเก่าๆไฟเก่าๆบางทีนี่เราไม่ได้ตามนะครับเราสองคนไม่ได้ตามก็เลยยังไม่ทราบข้อมูลนะ บางครั้งก็พยายามสืบหาข้อมูลแล้วนะจากที่บันทึกไว้ในเว็บไซต์ก็ไม่เจอครับ นะแต่ก็ขอขอบคุณนะขอบคุณข้อมูลจากแฟนๆจากทางบ้านทุกท่านนะครับ เนี่ยมันต้องแบบนี้ครับคือเขาเรียกว่าการพึ่งพาซึ่งกันและกันนะเข้ามาชมเราสองคนแล้วก็มาให้ข้อมูลเราสองคนด้วยก็ขอบคุณไว้ณที่นี้ครับผม
เอาละค่ะ ทั้งคู่ว่ายังไงคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะคะ ยกที่หนึ่งก็ดูชั้นดูเชิงกันไปแล้ว ยกที่สองก็เริ่มเปิดเกมเล่นของหนักของแรงกันมากขึ้นแล้วค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเริ่มเปลี่ยนเกียร์นะฮะ นี่ฮะหมัดแล้วตามด้วยแข้งซ้ายสูงครับ แข้งซ้ายสูงอีกทีแหมกาจะก้านคอนะใกล้ลงเลยครับแต่ว่าล้มแล้วที่เกี่ยวไว้ได้ครับพันตรี ค่อยๆเดินเข้าหาครับขยับเข้ามาพันตรีครับถีบซ้ายหน้าไว้ก่อน เหยียบซ้ายคืนไปครับ ใกล้ลงเล็ก เขี่ยขาหน้าครับใกล้ลงเล็ก ขยับเข้าหาครับอยู่ในระยะสังหาร แข้งซ้ายสูงไป พยายามจะเข้ามาครับแม่เข่าแต่ลื่นฮะ แม่จังหวะนี้ ใกล้ลงเล็กเข่าซ้ายแต่พื้นลื่นนะครับเลยเสียหลักลงไปก่อนฮะ มันแล้วตามด้วยแข้งซ้ายครับใกล้ลงเล็ก พันตรีเข้ามาแข้งซ้ายสูงเหมือนกันครับพันตรี พันตรีเริ่มออกอาวุธกันบ้างแล้วนะครับ
แม่ คู่นี้นี่ เริ่มเข้าเข่ากันแล้วค่ะ อ่า ออกแล้ว แยกแล้ว
มาครับเอาประสานแข้งแต่ว่าเป็นฝ่ายใกล้ลงเล็กที่เสียหลักนิดหน่อยฮะเซสถานนะครับ แข้งขวาขวาไว้ฮะพันตรี เดินเข้าหาครับช่วงปลายของยกที่สอง แข้งซ้ายครับซ้ายสูง สาดแข้งยาวๆฮะช่วงนี้ มีแต่มวยเตะนะฮะ มาซ้ายตรง แข้งขวามาพัน ซ้ายคืนไปครับ พันตรีแหมลูกนี้วืดไปหน่อยฮะ ค่อยๆหาเหลี่ยมหาจังหวะครับ เดินเข้าหาครับ เขี่ยขาไปก่อนฮะใกล้ลุงเล็ก แข่งซ้ายสูงมาเอาหมดยกพักกันแป๊บหนึ่ง
Three.
นักมวยสดใหม่อายุสิบแปดกับนักมวยจอมเก่าอายุสามสิบสองนะฮะ ใกล้รุ่งเล็กมุมแดงพันตรีมุมน้ำเงินฮะ ยังไงครับโอ้มาซ้ายครับ จังหวะวงในฮะไล่แขน พยายามหาช่วงไม่ได้ฮะ ไม่ถนัดฮะกรรมการต้องเข้าไปแยกครับ
ขอต้อนรับน้องกองเกียรติศักดิ์วิทยานะคะ น้องต้นนะ เจ้าของค่ายสิงห์สมุย muaythai ค่ะ นี่น้องเข้ามาดูมาชมมวยด้วยนะคะ
ซ้ายครับซ้ายตามด้วยแข้งซ้ายแล้วศอกขึ้นมาเอ้าเจอศอกครับเอาเป็นไงฮะ
กระจับกระจับค่ะโค้ชเชโดนกระจับ
อ๋อโดนกระจับครับโดนกระจับแหม่ โดนกระจับเสียก่อนนะครับ อือหือ
เมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าโดน จากพันตรีหรือเพราะว่าเตะสูงแล้วกระจับเลยเคลื่อนค่ะ
อ้าวว่ากันใหม่ฮะ แหม่เสียจังหวะนิดนึงครับไม่เป็นไรครับว่ากันต่อครับเอาแข้งซ้ายสูงครับเอาเข่าไปก่อนฮะ วงในยังไงครับวงในพยายามจะเข่าแต่ไม่ได้ จังหวะไม่ถนัดกรรมการต้องแยกครับ พยายามเข้าหาครับ แข้งซ้ายนี้หลุดฮะใกล้ลุงเล็กพันตรีขวามาขวาลำตัวซ้ายแม่หลุดไปครับใกล้ลุงเล็ก จังหวะเข้าหาครับหมัดซ้าย พันตรีแม่จะสองไม่ถนัดเอาแข้งไปก่อนแล้วกันฮะพันตรี ซ้ายครับใกล้ลุงเล็ก พยายามจะขยับเข้าไปครับแหม่ไม่ถนัดไม่ออกอาถีบซ้ายดักไว้ก่อนพันตรี เดินเข้าหาครับ หมัดซ้ายขวาครับ วงในยังไงวงใน วงในเขาไม่ถนัดไม่ชัดเจนกรรมการต้องแยก
มาว่ากันใหม่ที่กลางเวทีนะคะ วันนี้สดจะบดเก๋าหรือว่าเก๋าจะ บดสดค่ะ ตอนนี้ เข่า ศอก แล้วก็พันตรีคืนด้วยเข่าค่ะ แล้วก็
อ่ะ
กรรมการแยก
อ่ะมาลุยกันต่อฮะ เข้ามาทีบดักไว้ก่อนครับไกลลุงเล็กพันตรีเข้าไปแข้งขวาสูงปลายเท้านิดหนึ่งเอาเจอแข้งซ้ายไปฮะ จังหวะวงใน พยายามจะแลกหมัดแลกศอกศอกไปครับพันตรี เข่าซ้ายมาใกล้ลุงเล็ก พันตรีโอ้พันตรีรัดไว้แน่นเลยฮะกรรมการต้องเข้าไปแยกครับ ช่วงปลายของยกที่สาม เดินเข้าหาครับโอ้ศอกขวา แม่กรรมการกรรมการยังให้โอกาสครับกรรมการยังให้โอกาสฮะจังหวะนี้ ยังได้อยู่ยังลุกเร็ว แม่สองแม่นเหลือเกินพันตรี จะไว้เข้าไปเข่าซ้าย เอาหมดยกพักกันก่อนแป๊บหนึ่ง
End of round four.
ใกล้ลงเล็กนี่เข่าสุดไปนะฮะแต่กรรมการยังให้โอกาสนะครับยังไม่นับฮะ ต้องมาดูว่ายกนี้จะเป็นยังไงนะครับยกที่สี่ เข้าหาวงในไม่ถนัดกรรมการแยกออกไปก่อน ถีบซ้ายครับเอามาซ้ายขึ้นมาแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายอีกทีใกล้รุ่งเล็ก พันตรี พันตรีเข้าหาครับรัดเอาไว้ รัดไว้แบบนี้กรรมการต้องแยกฮะ
เอาละค่ะมาว่ากันใหม่ที่บนเวทีนะคะ นี่ โอ้ยสายตา ดีมากเลยค่ะหลบลูกเตะของพันตรีไปได้สองครั้งแล้วเฉียวปลายจมูกไปได้สองครั้งเลยค่ะ
เอาละลุยกันต่อฮะจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับใกล้รุ่งเล็กขยับเข้าหา แข้งซ้ายไม่โดนดีเอาขวาแหลมๆฮะขวาแล้วขวางไว้พันตรีแล้วก็รัดเอาไว้ครับ กรรมการต้องเข้าไปแยกฮะกรรมการรัตติการมานะ เดินเข้าหาครับ จังหวะยังไงแข้งขวาครับเอาเจอมาซ้ายคืน เข่าซ้ายใกล้รุ่งเล็ก กรรมการเข้าไปแยกครับ ว่ากันไหมฮะ มาซ้ายตรงครับตามด้วยเข่าซ้ายใกล้รุ่งเล็ก เข่าขวาพันตรี กรรมการแยกครับว่ากันใหม่ที่กลางเวที
ขอต้อนรับคุณภูชิตแสงทองนะคะแล้วก็น้องหยกสิทธิ์วิกเตอร์นะคะที่เข้ามารับชมคุณภูชิตนี่ เชียร์พันตรีแจ็คกี้ muaythai ค่ะ
เอาละมาลุยกันต่อฮะ เดินเข้าหาครับ ขยับเข้าหา แข้งซ้ายครับ ไกลลงเล็กพันตรีเข้าไปโอ้แข้งขวาโดนเข้าไปครับปลายเท้านะครับ แหม่ คือจังหวะในการออกแล้วโดนเนี่ยเป็นพันตรีที่ได้โดนไปแม่นนะฮะ ของใกล้รุ่งเล็กนี่ออกแล้วนี่มีติดกาดติดอาวุธอยู่บ้างนะครับ แหม่ต้องมาดูฮะ ออกซ้ายครับ ขวาสูงขึ้นไปแข้งขวาพันตรี ไกลรุ่งเล็กเดินเข้าหา ช่วงปลายของยกที่สี่ ยังไงฮะไม่ไม่ชัดไม่ออกครับ กรรมการเข้ามาแยกครับ เดินเข้าหาว่ากันใหม่ ขยับเข้าไปฮะ เข่าซ้ายครับไกลลงเล็ก กรรมการแยกออกมาก่อน อ้าวหมดยกพักกันสักครู่หนึ่ง
End of round four. Round.
ใครไหวดูกันต่อครับจังหวะนี้ครับเอาแข้งซ้ายใกล้ลุงเล็ก ยับขวายับขวา ยังไงฮะ มัดหนึ่งสองครับใกล้ลุงเล็ก กอดรัดเอาไว้นะฮะทางด้านของพันตรี กรรมการต้องแยกครับ ยกสุดท้ายฮะ แข้งซ้ายครับ หมัดขวา แหม่อ่ะเรามา ขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนกันก่อนนะก่อนที่เดี๋ยวเราจะปิดรายการครับโค้ชเปิ้ลครับ <coughs> ขอบคุณเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนขอบคุณสนามมวยเพชรบัญชาสนามมวยวิกแอร์อันดับหนึ่งของภาคใต้ขอบคุณแอร์กรีติดแอร์กรีดีคูเวอร์ไดอินเวอร์เตอร์ทุกตัว
ขอขอบคุณมูลนิธิรวมพลคนสมุยโดยท่านสมชายภูลสวัสดิ์ขอขอบคุณเพชรยินดีโดยเสียเนาและเสียโบ๊ทขอขอบคุณจิตเมืองนนท์โดยซอเอขอขอบคุณเกียรติเพชรโดยป๋าชุนและพี่เดียขอขอบคุณมวยสด ดอทคอม ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับ นะที่เข้ามาชมไลฟ์สดในช่องของมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ขอบคุณทุกท่านที่กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ไม่มีทุกท่านก็ไม่มีเราในวันนี้นะขอบคุณที่ให้โอกาสมวยภูธรครับมวยจากสนามมวยเพชรบัญชาอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีอย่าลืมนะถ้าได้มีโอกาสนะครับที่มาเที่ยวที่เกาะสมุยอย่าลืม เว้นวันว่างไว้หนึ่งวันฮะมาดูมวยมันที่สนามมวยเพชรบัญชาครับ วันพุธก็ได้วันเสาร์ก็ได้ฮะเรามีมวยเป็นประจำทุกค่ำคืนวันพุธแล้วก็วันเสาร์สามทุ่มตรงฮะซึ่งเรามีการถ่ายทอดสดนะครับวันพุธถ่ายทอดสดผ่านช่องทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าวันเสาร์ทางช่องทางของศึกรวมพลคนสมุยฮะทั้ง Facebook และก็ YouTube ครับผมเอาละเสียงรัวปีกองจะบอกเวลาแล้วครับ
แตกแล้วค่ะโค้ชเช น่าจะเป็นพันตรีค่ะที่แตกโอ้โหแผลกลางหน้าผากใหญ่มากเลยค่ะ โอ้โหแตกเอาหนึ่งนาทีสุดท้าย เอาละค่ะเมื่อกี้โค้ชเชขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณแฟนมวยทุกคนและเปิ้ลก็ขอขอบคุณนักมวยทุกท่านหัวหน้าคณะทุกท่านยิมมวยทุกยิม ที่ส่งนักมวยเข้ามาชกเข้ามาทำการชกในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นชอสุขมายิมเวทพิญโย muaythai ชอราชวัฒน์ muaythai ชาติพิทิศ muaythai จน muaythai พันชิต muaythai สอเดชปราการสอชัยเจริญแจ็คกี้ muaythai สิทธิ์วิกเตอร์และสอศรีสวัสดิ์ค่ะ โอ้โห แตกยับเยินเลยค่ะ
In the final round.
หนึ่งนาทีสุดท้าย ได้แผลแตก
And the winner is Blue Corner พันตรีแจ็คกี้ muaythai